ปัญหาสุขภาพจิตในวัยทำงาน สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ซึ่งเขาเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตในวัยทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิต แล้วเรามีวิธีการจัดการดูแลสุขภาพจิตอย่างไรนะครับ สำหรับสุขภาพจิตในวัยทำงานนั้นนะครับ ก็เป็นประเด็นปัญหาที่พบมากขึ้นในวัยทำงานในปัจจุบัน แล้วก็ถือเป็นสาเหตุการเจ็บป่วย และก็การสูญเสียอันดับต้นๆ ทั้งในระดับประเทศ และในระดับโลก สำหรับปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิตในวัยทำงานก็ได้แก่ ความเครียดจากงาน สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม การไม่มีสมดุลของงานและชีวิต ความไม่ลงตัวระหว่างความคาดหวังในงานและอำนาจในการควบคุมงานนะครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิต ต่อมาปัญหาสุขภาพจิตจากงานเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมอย่างไร ก็จะแบ่งออกเป็น2กรณีก็คือแบบฉับพลันกับแบบเรื้อรังนะครับ แบบฉับพลันนั้นความเครียด ความวิตกกังวล ความรู้สึกเศร้า ความอยากอาหารลดลง การเผาผลาญในร่างกายผิดปกติ ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของอาการแบบฉับพลัน ทีนี้อาการแบบเรื้อรังเนี่ยก็คือมีภาวะหมดไฟ ระดับภูมิคุ้มกันลดลง ความต้องการทางเพศลดลง ความดันโลหิตสูง ตลอดจนความผิดปกติทางจิตนะครับ ทีนี้การจัดการดูแลสุขภาพจิตในที่ทำงาน จะมีวิธีอย่างไรนะครับ การดูแลสุขภาพจิตในที่ทำงานที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพที่ดีส่วนบุคคล เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายขององค์กรในระยะยาว โดยต้องอาศัยความร่วมมือจากนายจ้าง พนักงาน และบุคลากรทางการแพทย์ ดังนี้ 1 ก็คือลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียด 2 ปรับปรุงสื่อสารในที่ทำงาน ปรับปรุงในเรื่องของการสื่อสารในที่ทำงาน พัฒนาการทำงานเป็นทีม 3 จัดสถานที่ทำงานและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม 4 ส่งเสริมให้ผู้บริหารเนี่ยสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน 5 ให้ความรู้พนักงานเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิต 6 ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เช่น การออกกำลังกาย การทำสมาธิ 7 ดูแลใส่ใจพนักงานที่ประสบปัญหาสุขภาพจิตอย่างเหมาะสมนะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการในการจัดการดูแลสุขภาพจิตในที่ทำงานที่ดีนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตในวัยทำงานนั่นเองนะครับ